ครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนการหารายได้หลัก สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาททำยังไงนะครับก่อนหน้านี้ครับต้องเกริ่นว่าตัวผมครับทำมาธุรกิจหลากหลายธุรกิจแล้วก็เนื่องจากพิษโควิดนะครับทำให้ธุรกิจล้มหมดแล้วตอนนั้นไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเลยนะครับจนมาเริ่มขายของสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มทำกำไรจากต้นทุนศูนย์บาทนะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนอันดับแรกนะครับทุกคนก็เล่น Facebook อยู่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเปิด Facebook ให้ดูนะครับ นี่นะครับ Facebook อ่าทุกคนรู้จัก Marketplace ไหมครับตรงนี้เลยครับนี่ครับ Marketplace ตรงนี้ครับ Marketplace เราแค่หาสินค้านะครับแล้วไปโพสต์ในนี้นะครับก็จะทำกำไรให้เราได้วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย เลยนะครับ ส่วนวิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงสินค้าตัวแรกนะครับที่ผมขายอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คือตัวนี้เลยครับ เพื่อนๆนี่เลยครับที่ติดประตูอัตโนมัติแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายนะครับสำหรับเจ้าสินค้าตัวนี้เอ่อมันก็ไม่ได้สร้างกำไรอะไรให้เยอะหรอกแต่ผมเคยเอาเริ่มต้นเอาคลิปเขาครับมาดัดแปลงแล้วก็โพสต์ขายจนเจ้าของคลิปอะครับฟ้องร้องมาเรียกค่าเสียหายไป สามแสน เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าไปด้วยกันนี่ครับเป็นสินค้าตัวแรกที่ผมทำกำไรกับมันต้นทุนประมาณเอ่อจำได้ว่าซื้อมาเทสประมาณสามชิ้นนะครับชิ้นละแปดสิบกว่าบาทแล้วก็มาขายสองร้อยเก้าสิบเนี่ยตัวนี้ครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับเจ้าตัวนี้เป็นที่ติดประตูอัตโนมัตินะครับซึ่งผมเห็นแล้วก็มันมันน่าจะขายได้ก็เนี่ยครับหลักการสรุปเลยแล้วกันว่าเราก็คือต้องมี Facebook ของตัวเองนะครับหรือยิ่งมีหลายหลายหลายเฟซก็ยิ่งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นของญาติหรือทำขึ้นมาใหม่นะครับอันดับแรกนะครับเข้า Marketplace นะครับแล้วก็มาที่ขายนะครับนี่นะครับสินค้าที่ผมเคยขายเห็นไหมครับ ซึ่งมีหลากหลายมาก เราแค่โพสต์ไว้นะครับขยันโพสต์หน่อยนะครับแต่หลักการคือห้ามโพสต์รูปซ้ำนะครับสมมุติเราขายเนี่ยครับหน้ากากป้องกันโควิดอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะขายอีกก็ได้โพสต์อีกก็ได้แต่เราต้องหารูปที่มันไม่ซ้ำกันมานะครับเนี่ยครับก็ทำกำไรได้หลายบาทแล้วนะครับแบบนี้ก็คือต้องขยันโพสต์นั่นเองถ้าใครไม่มีต้นทุนนะครับก็สามารถทำกำไรได้ เนี่ยครับผมก็สินค้ามาโพสต์แล้วก็ใส่ราคาไปนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับก็แค่สร้างสินค้าใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกสินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านรถขายได้หมดเลยครับใน Marketplace เข้าที่สินค้าที่จะขายตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับก็เพิ่มรูปนะครับตรงนี้เพิ่มได้ถึงสิบรูปเลย นี่เราก็เอารูปมานะครับ แต่ที่สำคัญรูประวังโดนลิขสิทธิ์นะครับต้องขออนุญาตเจ้าของหรือตัวแทนต่างๆไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเหมือนผมก็คือโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เราก็เลือกรูปไปเนี่ยครับเลือกรูปไป จะถ่ายเองก็ได้หรือเอารูปมาถ่ายก็ได้แล้วก็ตัดต่อครับแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้นะครับว่าสินค้าชื่ออะไรอ่ะอย่างนี้ก็คือที่ติดประตูอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะสมมุติอ่าเดี๋ยวแหล่งสินค้าที่หานะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าหาจากไหนอันนี้คือหลักการโพสต์ก่อนก็คือเราก็ตั้งราคาสินค้าให้ให้มากกว่าที่ที่เรารับมานะครับโดยที่เราไม่ต้องเป็นคนจัดส่งอะไรเลยเราแค่ทำการโพสต์พอลูกค้าทักมาใน inbox เราก็เก็บเงินนะครับเก็บเงินเข้ามาหรือจะเก็บปลายทางก็ได้อันนี้อยู่ที่เรานะครับแล้วก็ค่อยสั่งสินค้าที่ที่เราดีลไว้ให้เขาเป็นคนส่งให้เราแล้วเราก็โอนเงินให้เขาเราก็รับส่วนต่างเนี่ยครับคือหลักการง่ายๆแค่ขยันโพสต์นะครับใน Marketplace ก็สามารถทำเงินได้แล้วครับวันละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแบบง่ายๆเลยนะครับโอเคอันนี้เราก็ใส่ราคาใส่หมวดหมู่นะครับตรงนี้ง่ายๆไม่มีอะไรว่าสินค้าเราเป็นอะไรยังไง สภาพมือมือสองก็ขายได้นะครับพวกของมือสองของในบ้านเรามาโพสต์ขายตรงนี้ได้นะครับ เป็นที่ไม่เราไม่ต้องลงทุนค่ายิงแอดค่าโฆษณาเลยผมก็เริ่มจากจุดนี้ครับต้นทุนศูนย์บาทอ่าแล้วก็ทำการโพสต์ ใส่ข้อมูลทั้งหมดแล้วกดถัดไปนะครับก็จบแล้วครับแค่นี้ง่ายๆแค่นี้เองครับอ่าทีนี้เรามาพูดถึง แหล่งสินค้าบ้างนะครับแหล่งสินค้าที่เราจะสามารถหามาจากง่ายๆเลยก็คือใน Shopee Lazada นี่เองนี่ครับอ่าทุกคนคงรู้จักแอปนี้ดีนะครับ โดยที่เราเข้าที่ Shopee นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไล่หาสินค้าที่เพื่อนๆชอบและดูต้นทุนที่มันสูงและสามารถอัพราคาได้นะครับหรือถ้าใครไม่ไม่รู้เลยก็เข้าที่ร้านร้านผมก็มีร้านครับชื่อเนี่ยครับ Smart Home หนึ่งหกแปดแปด ตรงนี้ครับเอาของผมไปโพสต์ก็ได้นะครับเนี่ยครับผมก็จะขายเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ smart home เกี่ยวกับในบ้านนะครับที่เหมือนจะบ้านแต่ก็ไม่บ้านอย่างเช่นนี่ครับที่หนีบท่อครับเนี่ยครับเจ็ดเก้าเราก็ไปโพสต์ขายสักสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ครับเนี่ยชั้นวางในห้องน้ำอย่างเงี้ยครับอเนกประสงค์นะครับแบบนี้ครับเราก็ขออนุญาตลูกเขาแล้วก็เอาข้อความพวกนี้ครับเนี่ยครับไปโพสต์รายละเอียดจะมีครบเลยนะครับอย่างตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้ เนี่ยครับถ้าเราต้องการโพสต์หลายๆหลายๆอันนะครับเราก็อาจจะซื้อตัวอย่างมาหนึ่งตัวนะครับที่พร้อมส่งแล้วก็เอามาถ่ายรูปใหม่นะครับให้สวยๆนี่ครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเงี้ยเราก็สามารถอัพเป็นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้าได้ไปโพสต์ขายนะครับเนี่ยครับสินค้าก็มีหลากหลายให้ทุกท่านเลือกเลยครับตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยหรือจะเป็นพวกกล้องวงจรปิดแบบนี้ก็ขายดีเหมือนกันครับโอเคอันนี้คือการหาสินค้านะครับที่ง่ายที่สุดเลยนะครับที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยแต่อย่าลืมที่สำคัญก็คือการขออนุญาตนะครับที่ผมเคยบอกไปแล้วผมไม่รู้ก็คือเอาคลิปเขาไปไปไปโพสต์ขายนะครับทำให้เจ้าของเขาที่ทำคลิปน่ะมามาฟ้องร้องและแต่ก็มีคนที่เอาคลิปผมไปนะครับพอผมเริ่มตั้งหลักอะไรได้แล้วมีสินค้าอะไรเป็นของตัวเองแล้วมีคลังสินค้าอะไรมากมายเนี่ยครับเป็นของที่มีสต็อกอยู่แล้วก็มีคนก๊อปคลิปผมไปนะครับไปไปโพสต์ขายผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าใจในตัวเขาที่เขาเอาไปทำมาหากินต่อครับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอันนี้ก็แค่ขอเตือนเพื่อนๆไว้อันนี้เป็นการเลือกสินค้านะครับกับอีกหนึ่งเทคนิคเลยครับที่จะทำให้ใน Marketplace เนี่ยเรามียอดซื้อก็คือการที่ทุกคนนะครับเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มใน Facebook นะครับ ใน Facebook จะมีกลุ่มตรงนี้ครับ เพื่อนๆเข้ากลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าที่เราจะมาขาย อย่างเช่นพวกกล้องวงจรปิดหรือว่าพวกของใช้ภายในบ้านพวกนี้นะครับ เราก็เข้ากลุ่มไว้เห็นไหมครับ ผมจะเข้ากลุ่มไว้เยอะมากเลย ซื้อขายของอะไรแต่ต้องเป็นกลุ่มที่สาสาธารณะนะ เพราะถ้าเราแชร์ไปกลุ่มมั่วๆเนี้ยทำให้เราโดนบล็อกได้ เราก็เนี่ยครับ แล้วเวลาเราโพสต์ใน Marketplace เราก็แชร์ไปตามกลุ่มพวกนี้ แต่ข้อเตือนที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งถ้าคนสมัครเข้ามาใหม่ๆใน Marketplace หรือว่าโพสต์โพสต์ขายครั้งแรกนะครับ อย่าเข้ากลุ่มเยอะเกินนะครับ ถ้าเข้ากลุ่มเยอะเกิน Facebook คุณจะโดนบล็อก แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรืออาจจะโดนปิดไปเลยก็ได้ มันอาจจะคิดว่าคุณเป็นสแปม เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องทยอยเข้านะครับวันละห้ากลุ่มสิบกลุ่ม เข้าไปคอมเมนต์ไปดูเขาว่าเขาขายอะไรกัน กลุ่มแม่และเด็ก กลุ่มรถยนต์ กลุ่มอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไปหาสินค้ามาโพสต์ขาย ไปตอบไปดูคอมเมนต์เขา แล้วเราจะรู้ว่าเอ่อคนในกลุ่มเขาว่าต้องการสินค้าอะไรนะครับ เป็นตัวแปรสำคัญเลยที่เราจะได้เงินจากตรงนั้น อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคง่ายๆครับที่สามารถหาเงินได้นะครับในช่วงวิกฤตที่ผมผ่านมานะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ ถ้าใครเอ่อคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Bigthingking นะครับทาง YouTube แล้วก็ผมตอนนี้ก็มีสอนออนไลน์ทาง TikTok นะครับ เป็นคอร์ส TikTok เกี่ยวกับยิง ad TikTok ครับ ซึ่งเทรนตอนนี้กำลังมาแรงมาก หรือมีเรื่องราวสาระดีๆอันนี้ผมก็จะมาแชร์ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok ก็ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ช่องทางติดต่อให้ให้ให้ทางนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไงถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสาระดีๆมาบอกให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ